สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมาลองเล่น Harry Kane Team of the Group Stage เอส บี ซี เก้าสิบสาม กัน ค่าทำประมาณเท่าไหร่นะ สองแสน กว่าน่ะมันก็น่าใช้อ่ะเป็น Harry Kane อ่ะ Shooting เก้าสิบหกแล้วก็มันอัพ pace มาเยอะมากเป็น แปดสิบ เลย Dribbling สภาพเดิม
Yeah, boy.
Agility น้อย Balance น้อย แต่ก็ใส่ลองใส่ Engine ดูก่อน แล้วก็ Passing โหดอยู่แล้วตัวนี้ Incisive Pass Ball Pass ที่เวล่าแล้วก็ First Touch ไม่แน่ใจ First Touch มันจะโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดู เพราะว่าตัวทองมันเป็น Incisive แม่งแทงบอลอย่างโหด แต่น่าจะโหดเหมือนเดิมแหละ มันก็แค่ลดสีลง เดี๋ยวไปลองในคัตฟุตโอเคครับไปลุยกันเลย เราแบบรวดเร็ว โอเคเขาเคนแดงจะไหวกับเราหรือเปล่า เฮ้ย ลงมาต่ำจังอะไม่ได้เคนแทงให้ปรีโอ้โห เป้แข็งจัด อุ้ยนึกว่าหาย เคนเคนทำงานหน่อย <laughs> โอ้โอเค เคนหาช่อง นี่ไง เอาบ้างแล้ว ขอบ้าง เล่นยากกว่า มันแบบมันอื่นๆยังไงไม่รู้ แต่ลองต้องลองใส่ hunter มั้งเนี่ยจะไหวเราหรือเปล่า เคนเคนโอ้กินมันแจทองอะนะ ไป ไป เออ ก็มีที่กระชากนิดนึง ซ้ายขวาได้หมด ยิงคมๆ
Yeah, boy.
คือคาดหวังให้มันแบบว่ากระชากดีกว่านี้นิดนึงนะโอ้เล่นโคตรยาก อุ้ย <laughs> เป็นเป็นแผนที่วางไว้อยู่แล้ว แฮร์รี่แม็กไกวร์โอ้โอ้ของเขาล่ะ ให้โดนนำสามศูนย์แล้วก็เอาอยู่เคนไป เนี่ยมัน อืม โอเค ได้คือได้ อื้อหือซัดเสาแรก ซอยคอฟ ซอยคอฟ ส่งให้เคน เอาโอ้วิ่งชนกันเองเนี่ยได้อยู่ โอ้ยเคนหาช่อง เคนหาช่อง โอ้โหซ้ายขวาได้หมดยิงคมๆทำไมทำกันอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้เคนน่ะ เอ๊ะทำไม ให้แก้ตัว ไอ้เหี้ยตาจะบอด เอ้ชิงกับเป้ เข้าใหม่เป้ปั้นที ยิงเออ โอ้ยเน้นเกิน เน้นเกินเออ ไม่ได้แล้ววะใส่ engine ไม่น่าไหว ไม่ต้องให้มันคล่องหรอกให้มัน วิ่งตรงๆแล้วมันหลุดแล้วกัน
Yeah, boy.
เฮ้ยเคนเคนเคน เคนเคนโอ้โห แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคน ต้อง hunter ต้อง hunter ตึงอยู่มันค่อยแบบกระชากแล้วมันแบบหลุดอะจังหวะใช้โอเวอร์ มันไม่ค่อยวิ่งขึ้นอะแบบว่า มันไฮไฮด้วยมั้ง ดูดิมันทำอะไรอยู่น่ะ โอ้ยกว่าจะขึ้นมา โอ้โหโอ้โห โอ้จะไหวกับเราหรือเปล่า เคนเออ กว่าจะได้ คือมันมันเล่นมันเล่นยากเกินไปอ่ะในการแบบเอามาเล่นเป็นกองหน้าเราต้องมาวิ่งมาวิ่งผ่านแบบผ่านไดทุกตาอย่างเงี้ยมันไม่ไหวอ่ะ คือถ้ามันเป็นแบบ work rate high medium เลยอย่างเงี้ยน่าจะโหดกว่านี้เยอะเลย แต่พอมัน high high มันไม่ค่อยหาช่องข้างหน้าเท่าไหร่เราต้องกดให้มันหาช่องเยอะเกินไปอ่ะบางที คิดไม่ทันอ่ะแบบ impossible อ่ะ อุ้ยเคน เคน โอเค เอจบไปเกมที่เท่าไหร่วะที่สาม อุ้ยเก่งมากเลย เก่งมากเลยครับ แบกสุดๆเลยนัดนี้เอ็มบัปเป้ตัวแบกกับตัวนี้ไม่ใช่อันนี้เนี้ยเดาล้วนๆโอกาสยิงอย่างเยอะ ไปต่อยคอร์สอีกรอบ เคน โอเค มันต้องมายืนอย่างนี้บ้างอ่ะบ่อยๆอ่ะ
Yeah, boy.
โอเคหลังจากนี้น่าจะของจริง เออคนนี้ตรงผิวอ่ะ
Damn, son.
เคน ฮัลโหลโอ้ย พี่ไม่วิ่งสักที มายืนยึกยักยึกยักอยู่ข้างหลัง แต่เอาแบบเล่นให้มันเป็นแบบตัวฝากให้วิ่งให้เพื่อนวิ่งอย่างเงี้ยแม่งก็จับบอลยาก ไหนเคนแบกเคนบอกพยายามอยู่ครับเคนบอกเต็มที่แล้วตอนนี้ อ่ะอ่ะให้อีกตาให้อีกตา ตาท้ายตาท้ายแล้วกัน
Yeah, boy.
น่าจะสรุปได้ละไปจะจอง ซ้ำมะเนี่ยเฮ้ยมันล้ำว่ะ โอ้โหย เอาจริงตาท้าย สวย โอ้โห เคน อื้อหือเคนจ่ายลูกนี้ เก่งมากครับ เรียบร้อยเลย จบลงไปแล้วสำหรับไฮไลท์ของ HARRY KANE Team of the Group Stage ใบนี้ มันเป็นกองหน้าที่เล่นเล่นโคตรยากเลย ยากมากๆ มันเร็วมันก็เร็วไม่สุดแต่แข็งก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้น skill สามแน่นอนเลี้ยงยาก แต่ว่ามีข้อดี weak foot ห้ามันคมมาก ถ้ามันได้ง้างอ่ะ top top เกมแล้วล่ะ ถ้ามันได้ง้าง แต่ว่ามันไม่ได้ได้ง้างไง มันไม่ค่อยหาช่องด้วย มันเป็น high high มันชอบลงไปกลางสนามเยอะเกินไป แล้วพอแบบจังหวะเราได้โต้ขึ้น หรือว่าทำเกมขึ้นไปอย่างเงี้ย มันวิ่งเติมขึ้นมาไม่ทัน มี first touch ก็จริง แต่ว่ามันพอได้บอลแรก อ่ะซีดานตัว เก้าสิบสอง ก็มี first touch แบบนี้ แต่ว่าซีดาน เก้าสิบสอง อ่ะ เวลาจับบอลแรกอ่ะ มันก็ยังจับนิ่งนะ แต่ตัวนี้จับไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ อาจจะด้วยแบบ อืม agility มันน้อยมากๆเลยแหละ เจ็ดสิบหก มันน่าจะเล่นยากเกินไปสำหรับใครที่อยากหากองหน้ามาเล่น ข้อดีอย่างเดียวของเคนเท่าที่ลองเล่นมา การส่งส่งดีครับ ชิ่งบอลดี อาจจะเล่นเป็นแบบหน้าต่ำ ถ้าแบบเอามันมาเชื่อมเกม ลงมาเชื่อมเกมบ้างก็จะดี เอาเป็นหน้าเป้าหรือว่าหน้าตัวเดียวไม่ไหวเลย แบบไม่ได้เลยอะแต่ว่าถ้าใครอยากลองทำไหมก็ทำก็ได้ครับ ก็ทำเสร็จปุ๊บก็เอาไปย่อยเป็นขาอูเซบิโอต่อก็จะคุ้ม เล่นยากเล่นยากเกิน คือเราซื้อกองหน้ามายิงอะเนาะไม่ได้ซื้อมาส่งอะแล้วแบบนี่คือใส่ hunter แล้วแบบเอาไงยังไงแน่ๆเลย เราเจอฟานไดแน่นอนตัวหนึ่งทุกทีมใช้ ยังไงก็ไม่ผ่าน ยังไงก็โดนแซะแน่นอน ถ้าในระดับเดียวกันราคาแสนแปดอ่ะสู้ไปใช้อูบาในตัวเดมอนน่ะน่าจะโหดกว่าเบนซิม่าทอง น่าจะโอเคกว่า เยอะแยะเลยแบบแสนแปดกองหน้าเก่งๆ ทุกวันนี้มันหาง่ายแล้ว มันไม่ยาก ยังไงก็ฝากร้าน สิบห้า Coin Thailand นะครับ ใครสนใจคอยอยากเติมอยากเสริมทีมก็ ทักไปที่เพจได้ บอกว่ามาจากช่อง Amejin ก็ได้คอยแถมเพิ่มให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไก่ปูไม่เอาแล้ว HARRY KANE